แวะ
นี่มาแล้วลูกพี่เป็นไงจำมาได้ไหมคันนี้ คันนี้ทีเด็ดเลย คันอื่นขึ้นไปหมดแล้วเหลือคันนี้ทีเด็ด ถ้าพูดไปก็จะหาว่าเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวจะมีสองแง่สองงานอีกบอกเอารถเก่ามาทำบ้างอะไรบ้างก็คือทำถ้าทำให้ใหม่แล้วมันก็โจ๊ะนะ ก็คันนี้ไม่รู้จะจำกันได้เปล่าจากที่ว่าผมใช้แค่แทบจะใช้แค่โค้งกับเครื่องเลยคันนี้ ชุดสีพวกอะไรไฟลงไฟหน้าอะไรที่เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม้ใกล้น็อต นี่เริ่มจากชุดบนลงไปเลยนะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวใหม่ ปั๊มบน หน้ากากหลัง นี่กระจกเรือนไม้นี่ เปลี่ยนให้ใหม่ใส่ลงไปเลย ไล่ออกมา สาย นี่ โอ้โหแม่งแบบของจริงว่ะมันดีหัวใส สายปั๊ม จานบูทล้อใหม่ที่ลวดไปดุมเก็บทำสีให้ใหม่มา ไล่มาท่อนี่สีแข้งมาไงวับวับ นี่ก็เปลี่ยนใหม่นี่เปลี่ยนใหม่ไงพักของมะพร้าวขาวโบ๊ะไงน้ำยาดีเปล่าไม่รู้นะแต่ดูพักเท้าผมดิ เป็นไง ไล่ไปเลยช่วงลงช่วงหลัง กิบมาวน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 มา ถึงจะหาว่าโม้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ประมาณนี้ เรียบเรียบ ไปเป็นไงเป็นไง ก็ประมาณนี้ครับ ได้ไหมก็เหมือนเดิมสนใจงานจัดสภาพรถมือสองทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ช่องทางเดิม ได้กัน